สวัสดีจ้า มาจะมาลุ้นฮานอยวันที่ 12 กันพี่น้อง ตรวจของวันที่ 11 ก่อน มื้อนี้เลขบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง กาชาดเพิ่นออก 295 กับ 29 ตรงนี้ไปเข้ากาชาดเพิ่น ของแม่มิลาเป็น 92 เพิ่นออก 29 เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เลขเข้าน้อยคู่ก็ขอโทษขออภัยละจ้ะ เฉพาะกิจ 871 กับ 35 71 ตรงนี้ไปเข้าอยู่เฉพาะกิจเด้อจ้ะเด้อ ไปได้ทุกน้อยละจุดนี้กับจุดนี้เนาะ 35 บ่มี มีตั้งแต่ 45 มีแต่ 43 ประมาณนี้ พิเศษ 32068 ของแม่มิลาเป็น 02 ตรงนี้เด้อจ้ะเด้อ 02 ของเพิ่นออก 20 เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เลขเข้าน้อยคู่ ขอโทษขออภัยหลายๆ ละจ้ะพี่น้อง ปกติ 177 กับ 67 6 กับ 7 อยู่หลักเดียวกันแบบนี้ แบบนี้ แทนที่สิเอามาสับไว้พี่น้องอยู่จุดนี้นะ กะบ่เนาะจ้ะเนาะ คิดบ่ทัน กะเวลาบ่หลาย ถ้าเวลาหลายก็สิเอาอยู่หลัก 10 หลักหน่วยจั่งซี้ เอามาคะกันอยู่หม่องนี้ก็ได้กินขนมโลดเนาะ VIP 053 ว่าซั่น 52 ว่าซั่น พี่น้อง เลขแม่มิลาบ่เข้าเด้อมื้อนี้เด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ นี่ตัวนี้ยังบ่มาคักพี่น้องนี่ นี่สังเกตเบิ่งดูนี่ ตัวเน้น ตัวชนอยู่แบบนี้ แบบนี้มาวางไว้นี่บ่มาพะนะ 0 หลัก 10 ก็บ่มา เข้าวิ่งรูดแน่แต่ตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ มา 20 มา 053 ว่าซั่น เอามาลุ้นต่อกันจ้า ลาวสตาร์ลงให้แล้ว เอาฮานอยลงก็จะเอาลาวพัฒนาลงได้กันเด้อ ผู้รอลาวพัฒนากะรอชม อันนี้เป็นแนวทางไปได้สี่น้อย อยากไปกาชาดนำก็สิเป็นห้าน้อยเนาะจ้ะเนาะ อยากไปกาชาดนำก็ไปกาชาด หลัก 10 ได้ 4 ได้ 0 ได้ 7 หลักหน่วยได้ 6 ได้ 5 ได้ 1 จับคู่จ้ะ 46 แบตเตอรี่อ่อนละพี่น้อง ขอโทษ 46 45 45 นี่ก็คือบ่มักบุ แต่ว่าเลขมันแบบชนหน่อยก็จับมาใส่ทางหน้าคือเก่า บ่มีตัวลงเด้อพี่น้องมื้อนี้ 06 เลขบ่มีตัวลง เลขตัวดับก็มีได้เอามาวางไว้หม่องนี้ เบิ่งจะมาบ่ โทรศัพท์ก็วืบวับพี่น้อง แบตเตอรี่อ่อน เวลาก็บ่ายแล้วจ้ะ เวลาบ่ายแล้วแม่มิลาก็ 75 ว่าซั่น จับไว้สี่คู่ วิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูด วิ่งรูดอยู่ที่ 4 ส่วนอยู่แบบนี้สิมาบ่ ปกติจะไปได้ทุกน้อย สูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสิน ถึงสิเว้นก็เว้นวันเดียวมาคือเก่า จุดนี้พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ พิเศษหลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 หลักหน่วย พิเศษปกติ VIP หลัก 10 ได้ 4 ได้ 6 ได้ 3 ว่าซั่น ได้ 4 ได้ 6 ได้ 3 เป็นหลัก 10 หลักหน่วย 2 3 4 2 3 4 คำนวณมาจากเลขเอาปกติตัวบนจ้ะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 4 6 7 หลักหน่วยได้ 7 8 9 เอา บ่อยากเฮ็ดคลิปยาวพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ลุ้นแต่ละวันเอา ตรงนี้เป็น 4 ตรงนี้จะเป็น 6 เลยจ้ะเด้อ นับเพิ่มก็สิเป็น 7 ตรงนี้หลัก 10 จ้ะ หลักหน่วยได้ 7 8 9 ตัวเบิ้ลจ้ะ 22 มาจากพิเศษไปได้ทุกน้อย 22 44 มาจากพิเศษ ส่วนอยู่ที่ 44 แล้วจ้ะเด้อ 22 44 44 33 นี่ 44 มาจากปกติ จุดนี้มันต้องเข้าละ เว้นก็เว้นวันเดียวก็พอละพี่น้อง ถ้าเก่าแล้วมันจะเว้นวันสองวันมันก็มาคือเก่า จุดนี้ จุดเข้ามาตลอดทั้งปี หลายปีพร้อมแล้วจ้ะพี่น้อง เฮ็ดลงไปเบิ่งเด้อ ผู้มีสูตรเป็นของตัวเอง 77 มาจากตรงนี้จ้ะ 77 ว่าซั่น หลายตัวหลายรุ่นเนาะจ้ะนะ เอากะสิประมาณนี้ล่ะ แคปหน้าจอไปน้อยต่อน้อยกะสิเป็นประมาณนี้ บ่รู้ว่ามันเข้าบ่เด้อ แม่มิลาเฮ็ดแล้วกะกระดาษแผ่นนี้ก็บ่ได้เอามาไว้เก็บเนาะจ้ะเนาะ จัดไปที่ 4 กับ 6 วิ่งรูดจ้ะ หมุนแน่เนาะพี่น้อง แคปหน้าจอไปชมเอาพี่น้อง แม่มิลาเว้าแวะๆ ก็รีบ เพราะว่าบ่ายแล้ว แม่มิลาเวลาบ่หลาย แม่มิลายากเด้อจ้ะเด้อ แม่ครอบครัวเป็นแม่มิลายาก <laughs> นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง แคปหน้าจอรวยๆ กันทุกวัน เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า